ช่วงเคลียร์ สามจี กับพี่มาร์ช สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ พอเกาหลีไปเร็วในฐานะพี่มาร์ชเป็น
ค่ะ
regulator คือเป็นผู้ออกกฎ เป็นคนวางกติกาเนี่ย
เออ
จะทำไงให้เมืองไทยไปเร็วแบบนั้นได้บ้าง เพราะว่าที่ผ่านมานี่เราทำช้าไปหลายเรื่องเหมือนกัน
อืม
แน่นอนเพราะว่าหน่วยงานกำกับดูแลกสทช.เพิ่งเกิดได้ไม่ถึงประมาณสองปีเต็มๆ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยตอนนี้สองปีเต็มพอดีเลย
โอ้ได้ยินมานานที่จริงคือถ้านับนี่เพิ่งสองปีนะฮะ
ครับ ของปีฮะ
คือก่อนหน้านั้นไม่ใช่ อันนั้นเรียกกทช
ไม่ใช่ฮะ ครับ
อืม
ตอนนั้นพี่มาร์ชก็ยังไม่ได้ร่วมงาน
แล้ว แล้วตอนนั้นก็ทำอย่างไม่ได้เข้ามาเป็นแค่อนุกรรมการ
อ่า
แต่ก่อนหน้าสองปีที่ผ่านมาเราไม่เคยจัดสรรคลื่นโมบายบรอดแบนด์มาสิบปี
โอ
คือไม่เคยสร้า
เหรอ
้
งถนนเลยพูดตรงๆเลย
อ่า
ใช้แบบเทคโนโลยีเก่ามา
อ่า
ก็ใช้มันอย่างนั้นแหละ
สิบปีรวด
อ่าก็คือสองจี
ปรากฏ
นะ
มันเหมือนอั้นน่ะ
อ่า
เราก็เลยรีบเอาคลื่นความถี่ให้ประชาชนใช้ออกไปให้มากที่สุดเหมือนพวกเรามีถนนแคบมากก็
ครับ
ค่ะ
ใช้กันมาเป็นสิบ
อืม
ยี่สิบปีก็ใช้อยู่แค่นั้นแหละแต่รถมันมหาศาลตอนนี้รถก็เหมือนโทรศัพท์
อ่า อืม อืม
โทรศัพท์ตอนนี้เชื่อไหมว่ามีการนำเข้าโทรศัพท์เนี่ยมหาศาลเลยปีนี้เป็นปีที่นำเข้าโทรศัพท์เยอะมาก
ถูก เยอะที่สุดเลยนะ
ตอนนี้ก็ขยะอิเล็กทรอนิกส์เต็มไปหมดกสทช.
กสทชนี่ต้องต้องอนุญาตการนำเข้าทุกชิ้นใช่ไหมก็จะ
ก็ต้องมาดูแล
ใช่
รู้ว่ามันเยอะขนาดไหน
ใช่ ใช่
ตอนนี้จำนวนเอาเลขหมายก่อน เลขหมายของประเทศไทยที่ออกไปแล้วเนี่ย เกินกว่าจำนวนประชากรใช่ไหม
เกินกว่าจำนวนประชากรตอนนี้เก้าสิบกว่าล้านเลขหมาย
อ่าก็เรียกอะไรนะ
โห
แต่
penetration rate ใช่ไหมฮะก็คือเกินกว่าที่ประชากรประเทศนั้นๆมี
ใช่ครับ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ ไอ ที ยู ที่เพิ่งมาเมืองไทยเนี่ยนะ ก็ประกาศว่าปลายปีนี้ก็คือปลายธันวานี้ ประเทศไทยจะมีจำนวนผู้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เกินกว่า สามสิบห้า ล้านรายนั่นหมายถึงเกินครึ่งของจำนวนประชากรด้วย
ใช่แต่ แต่พี่พี่ที่พี่บอกเก้าสิบกว่าล้านนี่คือ active นะ
ฮะ
ไม่ active ไอ้เบอร์ที่ทิ้งทิ้งเนี่ย
อ๋อ
กี่ล้านครับ
มีอีกเป็นสิบรวมแล้วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านอ่ะ
อ่า
โอ้โห
ที่ออกเบอร์ไป
ที่บอกเบอร์ไปแต่ว่าไอ้เบอร์ใช้จริงอะประมาณเก้าสิบ
อ่า โอ้โหนี่
แต่ว่าไอ้ที่เหลือนั่นก็ไม่ใช้บ้างอะไรเงี้ยทิ้งบ้าง
แล้วเรามีหกสิบสี่ ล้านไทยและเราปล่อยไปตั้งเก้าสิบ
หกสิบหกสิบกว่าล้าน
ล้านเบอร์
อ่ามันก็ไม่แปลกเพราะบางคนก็มีอยู่ในโทรศัพท์บางคนมี
อ่า
อ่า
อยู่ใน iPad
อ่า ใช่ใช่ใช่
บางคนก็บางบริษัทก็เอาไป
ตัวอย่างเรานี่เลย
ฮะ
ไว้ในรถขน
ฮะ
อ่า
ขนสินค้า
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ตัวนึงเป็นพวก
อ่า
จี พี เอส แบบพกพาใช่ไหมฮะ แล้วเอาไว้ส่งข้อมูลผ่านสัญญาณ
ฮะ
สองจี สามจี เนี่ย ส่งข้อมูลกลับไปที่ศูนย์เพื่อบอกว่ารถอยู่ที่ไหน รวมไปถึงนะใช้ในพวกอุปกรณ์การขโมยได้
อ่า
เช่นสมมติรถโดนขโมยไป ก็ส่งสัญญาณกลับมาที่ซิมที่อยู่ในกล่องควบคุมนี้สั่งให้ตัดเครื่องยนต์ทิ้งไปเลย
อ่า
อ่า
อ๋อตัดเครื่องยนต์ทิ้งคือวิ่งวิ่งอยู่เครื่องยนต์ร่วงลงพื้นแกร่งแกร่งแกร่งไปเลยอย่างเงี้ยฮะ
อ่า เอ่อช่วยทำให้มันดิจิตอลหน่อยได้ไหมครับ
โอเค
มันจะอนาล็อกเกินไปแล้ว
โอเค
เออ
อ่า
ค่ะ
ต่อครับ อ่า แล้วไงครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเลขหมายโทรศัพท์เนี่ย
อ่า ครับ
อืม
มันต้องมากกว่าจำนวนประชากรแน่นอน
จำเป็นจำเป็น
และเชื่อว่าจะมากกว่าจำนวนประชากร สองถึงสาม เท่าตัว
และเลขพวกนี้มันเต็มได้ไหมพี่
ในอนาคต เลขคงไม่เต็มหรอกเพียงแต่ว่ามันต้องมาหลัก
อ่าคือวันหนึ่งหมายว่าหลักที่ใช้เนี่ย อ่าใช่ไหม
หลักมันอาจจะเพิ่มแต่มีแนวโน้มในอนาคตอาจจะไม่เป็นศูนย์
ฮะ
แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ไม่ไม่เป็นอย่างนี้แล้วอาจจะเป็นเลขหมาย
ครับ
ไอ พี address
อ่า เป็น ไอ พี แทนนะ
เป็น ไอ พี กันในอนาคตเนี่ยโทรศัพท์